วันนี้วุ่นวายสตอรี่จะมารีวิวห้องแอร์น้องหมานะครับพี่ๆแล้วก็เราก็จะมาตอบคอมเมนต์ด้วยว่าเล็กไปไหมแคบไปไหมนะครับพี่ๆเราจะมาพาดูโดยรวมทั้งหมดแล้วก็รีวิวแบบละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็ผมจะมาพูดถึงงบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการใช้ทำห้องแอร์ห้องนี้แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่บอกเลยว่าประหยัดมากนะครับพี่ๆใครที่คิดจะซื้อลองดูก่อนว่าทำเองผมใช้เงินไปแค่ เท่านั้นเองนะ สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะครับแล้วก็สวัสดีครับนี่คือลูกสาวของผมข้าวสากข้าวเหนียวนะฮะแล้วก็น้องข้าวเจ้าเอากล้องเข้ามาข้างในกล้องยื่นเข้ามาข้างในอ่านี่น้องข้าวเจ้านะครับและน้องข้าวสวยนะครับพี่ๆวันนี้วุ่นวายสตอรี่จะมารีวิวห้องแอร์น้องหมานะครับพี่ๆแล้วก็เราก็จะมาตอบคอมเมนต์ด้วยว่าเล็กไปไหมแคบไปไหมนะครับพี่ๆเราจะมาพาดูโดยรวมทั้งหมดแล้วก็รีวิวแบบละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็ผมจะมาพูดถึงงบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการใช้ทำห้องแอร์ห้องนี้แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่บอกเลยว่าประหยัดมากนะครับพี่ๆใครที่คิดจะซื้อลองดูก่อนว่าทำเองผมใช้เงินไปแค่ เท่านั้นเองนะครับพี่ๆเอาล่ะเราจะไปเริ่มจากที่วิ่งของเขาก่อนเราจะบอกก่อนว่าบ้านน้องหมาเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสามโซนนะครับพี่ๆก็คือโซนวิ่งเล่น โซนวิ่งเล่นหนึ่งโซนโซน outdoor แล้วก็โซน indoor นะครับโซนห้องแอร์สัตวแพทย์เนี่ยเคยแนะนำมาว่าเขาเจ้าเนี่ยเขาเคยมีอาการเรื่องปอดชื้นมันเลยเป็นข้อจำกัดว่าเราไม่สามารถให้น้องหมาอยู่ในห้องแอร์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทั้งวันเราจะต้องให้เขาออกมาวิ่งเล่นออกกำลังกายบ้างส่วนใหญ่เราก็เลยทิ้งพื้นที่ไปกับการวิ่งเล่นของเขาอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่วิ่งเล่นเราใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่กว่าในการทำพื้นที่ตรงนี้ให้เขานะครับไปไปเลยไปดูพื้นที่วิ่งเล่นกัน ไปเร็วโอ้ยมานี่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 นี่ครับพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ ไร่กว่า มานี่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 สองสามสามตัวมานี่เออจ้ามาจ้ามาจ้ามา ข้าวเหนียวมานี่เออ เออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเอาวิ่งมาวิ่งมา ใช่ครับพี่ๆและคือพื้นที่ตรงนี้เราใช้พื้นที่กว่าหนึ่งไร่ไร่ไร่กว่าป่ะแม่
ไร่สองงาน ไร่ครึ่งเขาเรียกไร่ครึ่ง
เราจะพาไปดูบ้านของเขานะครับเป็นห้องนอนของเขาเราจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับพี่ๆจะเป็นโซนที่มันเป็นอากาศที่มันเป็นธรรมชาติแล้วก็โซนห้องแอร์เหตุผลที่เราต้องแบ่งเป็นสองโซนเพราะว่าถ้าเราให้เขาอยู่ในห้องแอร์ตลอดสิ่งที่จะตามมาคือสุนัขเขาจะปอดชื้นนะครับพี่ๆเราก็เลยจำเป็นจะต้องให้เขาอยู่ทั้งด้านนอกและด้านในบ้างบางเวลาตรงนี้เรามีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆต้นไม้ก็ ต้นไม้ก็จะขึ้นไปอย่างนี้นะครับพี่ๆลึกหลังคาตรงนี้ก็คือใบไม้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็คือก็เลยจะไม่ร้อนแล้วก็เราจะมีต้นไม้ต้นนี้ด้านข้างบ้านนะครับพี่ๆคุมนะครับนี่สองสามต้นโซนตรงนี้ตรงที่เป็นบ้านน้องหมาเนี่ยคือจะเป็นบ้านแล้วก็มีต้นไม้ทั้งหมดแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวรอให้โตอีกนิดนึง ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยว เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับพี่ๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าไซเกาหลีนะครับพี่ๆซึ่งรอบบ้านเนี่ยจะเป็นต้นไม้ทั้งหมดซึ่งน้องจะค่อนข้างจะเย็นนะครับพี่ๆเราก็เลยจำเป็นจะต้องจัดให้มีโซน outdoor ด้านนอกแบบนี้ตรงนี้ข้างนอกกว้างโซน outdoor เนี่ยกว้างก็จะมีฝั่งนี้นะครับพี่ๆฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็อ้อมมาจนถึงฝั่งนี้
อืม
นี่ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับพี่ๆ
กว้างแล้วเนาะ
กว้างนะ แต่ที่เป็นประเด็นดราม่าคือเป็นประเด็นประดราดราม่า <laughs> แต่ที่เป็นประเด็นดราม่าคือคงจะเป็นประเด็นดราม่าที่ด้านในแคบยายแคบ แคบทำไมทำบ้านแบบแคบอย่างนี้
สามเมตรผลที่พี่น้อง
คือผมผมทำห้องแอร์ให้หมานะครับผมไม่ได้ทำสนามราชมังคลานะครับพี่ๆผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบคนที่คอมเมนต์ว่าแคบนี่คือต้องการจะให้หมาอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันที่วิ่งเล่นหรือยังไงฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อัน อันนี้แค่เข้าไปนอนสี่ตัว แล้วก็เสร็จแล้วพอนอนเสร็จแล้วบ่ายๆเราก็ต้องออกมานอนเล่นตรงนี้
เหตุผลอะไรถึงไม่ให้อยู่ในห้องแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ได้เราเราไม่ให้อยู่ในห้องแอร์ตลอดหมามันจะไม่แข็งแรง มันไม่อยากเข้าด้วยเพราะว่าตรงนี้มันเย็นไง
แป๊บนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ธนาคารกสิกรไทย
คอลเซ็นเตอร์หาขัวมานี่แล้วผมจะมารีวิวด้านในต่อนะครับอย่าเพิ่งออกให้ขอรีวิวด้านในก่อนตรงที่บอกว่าแคบผมจะบอกว่ามันแคบตรงไหน
ปิดเลยปิดเลยมันบ่อยากอยู่
ตรงนี้คือโซนของ ห้องแอร์อ่ะเรามาดูโซนห้องแอร์ที่พี่บอกว่าแคบกัน
นอนลง นอนลง นอนลงนอนลง
เนี่ย
อ่ะนอนลงข้าวเหนียวเอ้ยข้าวสากนอนลง
นั่งเลยนั่งเลย อ่ะ ในโซนห้องแอร์เนี้ยพี่ๆเราก็จะประกอบไปด้วยอ่า แอร์นะครับพี่ๆเราจะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับเป็นแอร์ตัวเล็กนะเพราะว่าห้องมันไม่ได้ไซส์ใหญ่ขนาดนั้นเราไม่ต้องใช้แอร์ถึง สามหมื่น บี ที ยู นะครับ
บังดูบังดูขั้วมัน
แล้วก็เราจะมีช่องระบายอากาศนะครับพี่ๆเผื่อว่ามันนี่ถือให้บต้องลุก เราจะมีช่องระบายอากาศนะครับพี่ๆเพราะว่ากรณีที่ไฟดับนะครับ
อ๋อมันมีอันนั้นความเกิน
เดี๋ยวน้องจะขาดอากาศหายใจนะฮะตรงนี้จะต้องเปิดไว้ตลอดเวลานะครับพี่ๆผมก็จะแง้มไว้นะ อันนี้ผมจะแง้มไว้
โอ้ย
ปั๊บช่องระบายอากาศแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นประตูกระจกนะครับพี่ๆซึ่งประตูกระจกเนี่ยเราจะทำล็อกด้านนอกเห็นไหมว่าด้านในไม่มีล็อก ด้านในไม่มีล็อกเนี่ยพี่ๆล็อกจะอยู่ด้านนอกนะครับเห็นปะ ล็อกจะอยู่ด้านนอกนี่ล็อกจะอยู่ตรงนี้นี่ เพราะว่าป้องกันตอนกลางคืนน้องๆหนีเที่ยวนะครับพี่ๆอ่ะมาหาพ่อมามาหาพ่อมา
อ่าเป็นอย่างว่าโอ่งมังกร
ปูมังกร
ข้างเขาลูกว้าย
ห้องนี้ เราให้เขานอนนะครับพี่ๆเนี่ยอะไรคือคำว่าแคบก็สองเมตรกว่าสองเมตรกว่านะครับพี่ผมนอนอ่ะตีลังกานอนคนนอนอ่ะผมนอนอ่ะผมนอนกับหมาผมยังนอนได้อ่ะพี่ๆอ่ะผมนอนกับแม่เนี่ยผมนอนกับเหมียวอ่ะผมยังนอนได้แบบ
สองเมตรแปดสิบ
มันไม่รู้สึกอึดอัดนะครับพี่ๆผมก็เลยมาตอบคอมเมนต์นี้ว่าถ้าบอกว่าแคบส่วนตัวผมก็จะบอกว่าไม่แคบนะครับเพราะโซนนี้คือโซนห้องนอนแล้วก็ที่วิ่งไล่ไล่กว่าโซนห้องนอนเมตรสองเมตรแปดสิบ
ป้า
ก็ผมทำห้องนอนอ่ะแล้วก็ไหนจะโซน outdoor ด้านนอกอีกถูกไหมผมก็เลยมาตอบคอมเมนต์นะครับคนที่บอกว่าแคบอาจจะบอกว่าแคบเพราะเป็นห่วงหมาแต่
เป็นอะไร เป็นอะไร
เอาอะไรมาแคบวะคำถามเนี่ยแอดมินรู้สึกว่าแคบไหม
นอนลง
ไม่อึดอัดนะ
ไม่อึดอัด
ค่ะ
นอนลง
แม่รู้สึกว่าแคบไหม
โอ้ยมันนั่งเล่นไป
เออ
เย็นแล้วน่ะ
ย่ายย่ายย่ายกับมานอนเป็นหมู่มันอยู่
มันเย็น
เย็นละเย็นเย็น
เออมันไม่แคบมันไม่แคบผมผมใครที่บอกว่าแคบผมก็บอกว่ามันไม่แคบ
แล้วห้องเล็กๆนี่เย็นมาก
ส่วนคนที่บอกว่าก็ควรจะทำใหญ่กว่านี้ ก็มันผ่านการคิดมาแล้วว่ามันควรจะเท่านี้เพราะให้เขานอนแล้วก็เราให้พื้นที่ด้านนอกอีกนะครับพี่ๆซึ่งมันค่อนข้างจะเยอะจะกว้างนะครับพี่ๆนะฮะพื้นที่ด้านนอกนี่คือไว้สำหรับนอนนะย้ำนะครับว่านี่คือทั้งหมดนี่คือห้องนอนนะครับพี่ๆ
ห้องนี้นอนหลับห้องข้างนอกนอนเล่น
ขังหมาไปกับแม่ นี่ไงก็ล็อกด้านนอกนี่ล็อกไปเลย ล็อกไปเลยอยากออกเจ้ากับปีนออกหุ่นหัวดังเด้งหุ่น นอนไปเลยดูยายนอนดูยายนอน ดูยายนอน
นอนไปเลย
ยายอยู่ในห้องแอร์กับหมา งบที่ผมใช้ในการทำรั้วทั้งหมดผมจะขอแยกเป็นสองส่วนนะส่วนรั้วด้านนอกส่วนรั้วด้านในนะครับพี่ๆตะแกรงเหล็กตัวนี้ผมใช้ทั้งหมดสิบสองแผ่นนะครับพี่ๆผมซื้อมาจาก Global House นะครับอยู่ที่ราคาทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็จะมีเหล็กเส้นตรงนี้ตัวนี้สิบหกเส้นนะครับพี่ๆสิบหกเส้นตรงนี้ผมไม่ได้ซื้อมาจาก Global House ผมซื้อมาจากร้านค้าเหล็กแถวบ้านที่ผมหาได้นะครับสิบหกเส้นอยู่ที่ สามพันแปดสิบ บาทส่วนกรงด้านนอกนะครับส่วนค่าแรงช่างค่ากรงด้านนอกเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพัน ก็ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทบวก สามพันแปดสิบ บาทแล้วก็บวก สามพัน ก็จะได้เป็นค่าแรงตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมารวมให้กับตัวนี้นะครับพี่ๆอ่ะละเราจะมาพูดถึงตัวนี้นะครับแผ่นวิวว่าบอร์ดที่เราใช้วีว่าบอร์ดที่เราใช้ทำตัวเนี้ยพี่ๆมันจะมีทั้งแผ่นบางและแผ่นหนาแผ่นบางคืออะไรแผ่นบางคือที่เราใช้ทำผนังนะครับส่วนแผ่นหนาเราจะใช้ทำพื้นนะครับแล้วก็ใช้ทำฝั่งนี้ ใช้ทำฝั่งนี้ นี่คือใช้แผ่นหนาเพราะว่าฝั่งนี้เราจะต้องใช้ยึดกับแอร์มันก็เลยจำเป็นต้องหนาแผ่นหนาเนี่ยเราใช้ทั้งหมดอยู่สี่แผ่นแผ่นละหกร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับพี่ๆก็ตกอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทแล้วก็แผ่นบางที่เราใช้เป็นเป็นผนังแบบนี้ผนังธรรมดาแบบนี้พี่ๆเราใช้ทั้งหมดเก้าแผ่นอยู่ที่แผ่นละสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทรวมเป็นเงิน สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับพี่ๆแล้วก็ ประตู ประตูตัวนี้นะครับพี่ๆเราสั่งตัดมานะครับพี่ๆเราให้ช่างมาสั่งตัดซึ่งจะรวมค่าแรงมาแล้วนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทตรงนี้ ประตูเธอถ่ายประตูผมไม่ใช่ประตูไม่ต้องถ่ายผมอ๋ออ๋อรอรอรอให้ออกไปรอหน้าต่างตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นบานพับสวิงแบบนี้นะฮะนี่เป็นบานพับสวิงแบบแบบนี้
ประตูแล้ว อืม
นอนลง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 
กันยุงกันแมง
ใช่ตะแกรงแบบกันยุงกันแมงแบบนี้นะครับพี่ๆกันยุงออกด้วยแหละ
เออนอนลงนอนลง
แบบนี้นะครับพี่ๆอ่ะแบบนี้หน้าต่างตัวนี้ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับแล้วก็สั่งแล้วสีมันผิดอ่ะเขาสั่งสีขาวแต่ว่าเขาส่งสีสีชามาให้หน้าต่างนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆอันนี้ค่าแรงก็รวมกับ ค่ากรงพี่เขาติดให้นะครับพี่ๆแล้วก็ค่าแรงบ้านหมาเนี่ย สามพันหกร้อย ค่าแรงกรง สามพัน แต่ว่าในส่วนของเหล็กเนี่ยจะเป็นเหล็กแผ่นแบบเนี้ย อันเนี้ยผมไม่ได้ซื้อนะครับพี่ๆคือผมมีเหล็กตรงนี้อยู่แล้วจากการทำหลังคาพวกนี้นะครับพี่ๆก็เลยไม่ได้นำมาคิดรวมกับราคาบ้านหมาแต่จริงๆรู้แหละว่ามันควรจะคิดแต่ว่าผมมีอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ได้เอามาบวกเข้านะครับพี่ๆน็อตสกรูเล็กๆยิบย่อยแบบนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับพี่ๆไม่ได้มานำคิดรวมแต่ถ้าซื้อมันก็คงไม่กี่บาทนะครับไม่กี่ตังค์นะครับพี่ๆแล้วเก่งก็จะมาสรุปรวมนะครับพี่ๆว่าบ้านหมาทั้งนอกทั้งในในสิ่งที่ผมจ่ายไปเอาสิ่งที่ผมจ่ายนะมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็จะมีเหล็กตะแกรงสิบสองแผ่น สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับเหล็กเส้นสิบหกเส้น สามพันแปดร้อย นี่เหล็กเส้นสิบหกเส้น สามพันแปดร้อยหกสิบ บาทแผ่นวิวาบอร์ดแบบหนาก็คือที่ใช้ทำพื้นนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทแบบบางที่ใช้ทำผนัง สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับประตู สองพันแปดร้อยเก้าสิบ หน้าต่างเล็ก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่าแรงนะครับก็คือตัวนี้ก็คือ สามพันหกร้อย นะฮะแล้วก็ค่าแรงทำกรงด้านนอกนะครับอยู่ที่ สามพัน นะครับพี่ๆสรุปรวมแล้วผมใช้เงินไป สองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท กลุ่มๆติ้งหนองติ้งหนองอ่า อาจจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับพี่ๆว่าเอ้ยแล้วแอร์ล่ะราคาเท่าไหร่นะครับพี่ๆแอร์เนี่ยผมก็มีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับพี่ๆผมก็ถอดออกมาจากบ้านในส่วนที่มันไม่ได้ใช้นะฮะผมก็จะเสียค่าแรงย้ายแอร์แค่ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆอันนี้ถ้าจะรวมด้วยก็จะเป็น สองพัน อ่าสี่ร้อยกว่าบาทนะครับพี่ๆจะได้แอร์มาซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อแอร์นะครับพี่ๆเรามีอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้จ่ายก็เลยไม่ได้มารวมด้วยเท่านั้นเองก็ใครที่คิดว่าอยากทำตามคิดว่าวิธีผมมันคุ้มกว่าหรือซื้อเลยจบทีเดียวก็ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนอาจจะแบบว่าจ่ายจบไปเลยไม่ต้องมาคุ้มช่างไม่ต้องมาตามช่างไม่ได้เสียเวลาได้ของมาเลยเสร็จแน่นอนนะครับพี่ๆแต่ว่าผมทำเองผมก็ได้พี่ชายมาทำให้ใช่ไหมพี่ชายแล้วก็น้าๆแถวบ้านมาทำให้ก็ให้น้าๆให้พี่ๆเป็นค่าแรงไปนะครับรู้สึกหมุนเวียนเงินดี <laughs> ใครที่บอกว่าบ้านหมาผมเล็กอาจจะเล็กในสายตาบางคนไงแต่ในมุมมองผมบอกว่ามันไม่ควรจะใหญ่ไปกว่านี้เพราะผมคือต่างจังหวัดมันไม่ร้อนอ่ะผมแล้วแบบผมรู้สึกว่าแบบควรจะให้น้องๆได้วิ่งเล่นได้น้องๆได้แบบ outdoor ได้อยู่โซนได้ทำกิจกรรมมากกว่าด้านในก็เลยเป็นพื้นที่เกือบสามเมตรนะครับพี่ๆซึ่ง ผมก็มองว่ามันไม่ได้อึดอัดมันไม่ได้เล็กนะครับพี่ๆแต่ว่าใครที่มองว่าเล็กก็เอากล้องยื่นเข้ามากล้องยื่นเข้ามาได้แหละอ่าผมถ่ายให้ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็มันไม่อึดอัดอะดูแม่ผมนี่คือผมนั่งผมนั่งกันได้เนี่ยด้านในเนี่ยพี่ๆผมนั่งกันได้แล้วแบบผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กหรือมันแคบมันอึดอัดแต่อย่างใดนะครับพี่ๆผมแค่รู้สึกว่า มันเป็นห้องนอนเขานะครับผมควรจะให้เขาได้วิ่งได้ออกกำลังกายมากกว่าห้องนี้มีไว้เพื่อโซนเย็นนะครับพี่ๆเวลาร้อนก็ให้มานอนในห้องนี้เห็นไหมว่ามันไม่ได้อึดอัดนะดูดิข้างนอกกระจัดกระจายแล้วมุมเนี่ยยายยงก็นั่งอยู่เนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับก็ที่วิ่งไล่กว่าผมก็ยังจะย้ำว่าผม ผมผมเน้นไปทางนู้นมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าอยู่ห้องแอร์ทั้งวันก็อย่างที่เราเคยพาน้องหมาไปหาหมอเรื่องปอดชื้น นะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนที่กำลังวางแผนจะทำบ้านหมาอ่าแล้วก็อาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับการทำบ้านหมาแต่ว่าการทำเองก็ save เงินดีประหยัดเงินดีแต่ก็ต้องเสียเวลาแล้วก็ผมใช้เวลาทำนานมากนะครับพี่ๆตอนนี้ยังก็ไม่เสร็จสมบูรณ์เลยนะก็ใช้เวลาทำนานจะต้องตามช่างอีกนะครับแต่ว่าถ้าผมซื้อเลยหรือทุกคนตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหมามาเลยข้อดีก็คือคุณได้มาเลยคุณไม่ต้องรอคุณเอาแอร์ใส่ก็คือติดเลยแต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงตามมาซึ่งราคาตลาดก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับถ้าเป็นบ้านไซส์นี้เนาะไซส์ใหญ่เนาะแต่ผมทำเองก็อยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับถ้ารวมค่าเหล็กก็น่าจะไม่เกิน สามหมื่น บาทอืมนี่เขาหลับไปแล้วนี่เห็นปะสบาย ได้แอร์เนาะรับ
ได้อันนั้นบ่รับเด้
ได้แอร์นะครับพี่ๆได้แอร์
ได้ขนมมาใหม่
ได้แอร์ ได้แอร์หลับเฉยนี่โดนแอร์
มาตกกับ
ข้าวสวยอึดอัดไหมคะ
ข้าวสวยไม่อึดอัดค่ะทุกคนค่ะข้าวสวยมานอนค่ะทุกคนข้าวสวยไม่ได้มาตีลังกาในรั้วค่ะทุกคนค่ะ
โอเคนะฮะก็ข้าวสวยก็ตอบไปแล้วอ้วนอึดอัดไหมอ้วนอ้วนอ้วนที่สุดแล้ว
นอนสบาย
นอนไปแล้วครับพี่พี่ตีลังกานอนไปแล้ว
อันยายหนูสงสัยว่าหนูคิดว่าคันเฮาซื้อบ้านหมามาตั้งอ่ะเฮาต้องเฮ็ดบริเวณกรงนี่อีกบ่
ใช่
ใช่
เขาก็ต้องเฮ็ดอีก
ก็คือเธอเตรียมไว้เลยว่า
มันก็สิเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเนาะ
บ้านหมาไปเตรียมไปเช็คราคาไปอยู่ถ้าถ้าจะเป็นห้องแอร์แบบปิดนะ
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นบาทแต่ว่าจะไม่รวมค่ากรงพวกนี้
อืม เออ
แต่มันจะไม่แข็งแรงเหมือนเราทำเองนะ
เออ
อืมอันนี้เราทำเองนะครับพี่ๆ
อืม
แต่เราทำเองเขาก็เลือกตั้งแต่เกรดเอมาใส่แม่นบ่
เนี่ยก็ ใช่
ถ้าเขาทำเขาก็เฮ็ดเลือกเลือกตั้งแต่แบบถึกๆไม่เอา
อ่า
ถ้าเกิด
<laughs> นั่นแหละก็จะไม่ได้โซนอย่างนี้นะครับพี่ๆก็มันก็มีข้อดีข้อเสีย
เออ ข้อดีข้อเสียเนาะ
เราทำเองเราใช้เวลาเยอะมากนะแต่ว่าเราก็เลือกคุณภาพได้แต่ว่าถ้าเราไปซื้อของมาเนาะมันก็ได้ของมาเลยใครต้องต้องการความเร็ว
เราทำ เราทำเกือบปีเลยนะ
แต่ใดๆคือเราแบ่งเป็นโซน
เออ
เป็นโซนตู้นอน โซนพักข้างนอกเนาะ แล้วก็วิ่งเล่นตามอัธยาศัย
อ่าแล้วถามว่าอีโซนเนี้ยเราจะทำไงตรงเนี้ยอันนี้เราเราเรามาติดหน้าต่างเพิ่มนะตรงเนี้ยเราจะต้องทาสีนะครับพี่ๆแล้วก็อีพื้นที่ขาวตรงเนี้ย
เราจะวาดรูปกัน
ผมจะมาวาดรูปนี่ผมจะมาวาดรูป
เราจะวาดรูปกัน
ใช่เราจะวาดรูปกันนะครับก็จะเป็นรูปน้องหมาซึ่งศิลปะแต่ละอย่างเนี่ยผมและเพื่อนๆก็จะมาวาดกันเองนะครับก็จะมีทั้งนักร้องศิลปินดารายูทูบเบอร์ที่แวะเวียนมาบ้านผมใครที่มาบ้านผมนะครับผมจะบังคับวาดให้หมดเลยจำไว้นี่ทุกคนฟังไว้ใครที่มาบ้านผมจะบังคับ
แล้วแต่